ครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนทักษะแฮนด์บอลนะครับ ซึ่งทักษะแรกที่เราจะเรียนวันนี้นะครับ คือทักษะการส่งลูกระดับอกนะครับ ครับ ซึ่งวิธีปฏิบัตินะครับ ท่าที่หนึ่งคือ ท่าเตรียมนะครับ ยืนเท้านำเท้าตาม สายตามองไปที่จุดที่เราจะส่งบอลนะครับ สองนะครับ เรานะครับจับลูกบอลนะครับสองมือให้อยู่ในระดับหน้าอกของเรานะครับ สามนะครับ ส่งลูกออกไปนะครับ โดยใช้มือทั้งสองข้างผลักลูกบอลออกจากอกนะครับ
เลี้ยงบอลวิธีปฏิบัตินะคะหนึ่งค่ะ ศีรษะและโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยค่ะ ค่ะสองค่ะ บังคับให้ลูกบอลกระดอนขึ้นอยู่ในระดับเอวสามค่ะ ตามองไปข้างหน้าในทิศทางที่เราจะไปค่ะ
ครับสำหรับทักษะการส่ง ลูกระดับหน้าอกนะครับ และการครอบครองลูกแฮนด์บอลนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เจอกันกับทักษะต่อไปในสัปดาห์หน้าค่ะ อ่าบ๊ายบาย